สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับอันรถไถปิ่งครับรถไถซิ่งครับ วันนี้อยู่กับ นี่ครับรถใหม่ครับ MU4902 ครับผม ตัวนี้ 48.93 แรงม้าหรือ 49 นะครับ 49 แรงม้านะครับ เป็น MU Series นะครับ ก็ มัน เป็นซีรีส์ M นะครับ ใหญ่กว่าตัว L5018 เยอะเลยนะครับ ดูนะครับนี่เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายใหญ่ การลากเทรลเลอร์นะครับ จุดจับอะไรต่างๆ เปลี่ยน มา เยอะแยะมากมายนะครับ เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีใหม่นะครับ ตัวนี้รถมาส่งพร้อมกับจอบหมุนนะครับ RX 220 GA นะครับ หน้ากว้างประมาณสัก2เมตร20นะครับ2เมตร20นะครับ ก็มีร่องฟันอยู่ 11 ร่องนะครับ66 ใบนะครับร่องละ6 ใบนะครับ มากับยาง 14.9-28 นะครับ ไม่แน่ใจว่าเท่ากับ M5000 หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้ยางหน้านะครับ เป็นโอตานินะครับ ติดรถมาเป็น 8.3-20 นะครับ ใหญ่กว่า ไม่แน่ใจว่าใหญ่กว่า L50 หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็ค L50 นะครับ ท่อโรงงานนะครับ ท่อโรงงาน เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ คาดนิ่มครับ เกียร์เป็น Synchro Shuttle ครับ Synchro Shuttle ก็8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ8เกียร์ถอยหลังก็จะมี low high ครับ low high แบบ ธรรมดานะครับ เบรกครับ เบรก
เบรก
low high ธรรมดานะคันเกียร์ก็เกียร์หลักมีอยู่
ที่
4เกียร์ครับ
เหยียบเบรก
เกียร์เนี่ย
มันเลี้ยวได้
แอบงงนิดนึงงงเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า
เหยียบลงข้างเดียว
มันมาอยู่ด้านขวามือนะครับ
จะมีตัวเวียงอยู่
เมื่อกี้ลองขับดูผมนึกว่า
เบรกไว้ข้างเดียวหมุนโต้ออก
เป็นตัวไอโยกผ่านหน้านะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ตัวโยกผ่านหน้าอยู่นี่นะครับ อันนี้คือผ่านหน้านะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ ยกผ่านหลังนะครับ แล้วก็มีระบบ
ตัวนั้นออกแล้วเห็นบ่เนี่ย
มีระบบกดนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่มันน่าจะเป็นระบบกดนะครับ ไว้กดแข็งนะครับ ส่วน PTO นะครับ เมื่อกี้นี่
นี่อย่าให้มันเลี้ยวแคบต้องยกตัวนี้ออกเด้
งง PTO อยู่นะครับ
เหยียบลงตัวเดียว
PTO นี่เห็นแต่สติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ
แบบนั้น
จนต้องไปหาดูใน YouTube นะครับ มาเจอนี่ครับ คันเหลืองๆอยู่ด้านท้ายนะครับ ก็คือดึงขึ้นมาเนี่ยจะเป็น 750 นะครับ ตรงกลางเนี่ย เป็นเกียร์ว่างนะครับ ส่วนผลักลงไปนู่นนะครับผลักลงไปเป็น540นะครับ แล้วมันจะไม่เข้าเลยนะครับ มันจะเป็น เนี่ยนะครับ นี่คือเข้า PTO นะครับ ก็คือเปิดกับปิดนะครับ ส่วน PTO นี่มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือว่า มันเป็นคลัตช์แห้ง คู่นะครับ นั่นหมายความว่า แม้ว่าเราจะเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ PTO ก็ยังหมุนอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นคลัตช์แยกกันคลัตช์ขับเคลื่อนกับคลัตช์ PTO นะครับ
เป็นแผนวะ
เป็น อ่ะ ทีนี้ตัว อันนี้คือตัวสับเพลาหน้านะครับ อันนี้ตบลงคือ2เพลานะครับ ดึงขึ้นคือเพลาเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เลยเลิกขึ้นไปปันเนี่ยครับบ่มีคนบอก
หน้าปัดยังคงเหมือน L5018 อยู่นะครับ ก็ด้านซ้ายเป็นถังน้ำมันตรงกลางเป็นวัดรอบเครื่องนะครับทางซ้ายเป็นทางขวาเป็น
บอกเองมันสอนเจ้าของเอง
มาตรวัดความร้อนนะครับ
ตรงหัวเตียงอ่ะมุมเตียง
กุญแจ คูโบตะอ่านว่ากูจะบ้าอยู่ดีไม่ว่าดีไม่ใช่นะครับ
ขวดเป๊ปซี่เห็นไหม
ไปแทงหวย
ตรงโต๊ะ
จัดไปครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแยก ขึ้นมาอีกนะครับ
โอ้เสียบเข้าแค่นี้เอง
เป็นกุญแจแยกขึ้นมาอีก คือกุญแจเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ รุ่นใหม่ครับเฮ็ดมา
แสลมคุ้มอยู่อ่ะ
มีกุญแจปิดเปิดปิดฝาถังน้ำมันครับ
นั่นดิ
ผมไม่รู้จุดประสงค์ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ ต้องการขายราคาแพงกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> อ่ะนะครับ ตัวนี้ ไดสตาร์ทนะครับเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาสีดำนะครับ ตัวใบมีด ผานหนานะครับ อันนี้จักเมตรวะ น่าจะ2 เมตร
2 เมตร 50
เฮ้ยไม่ถึง50ครับ น่าจะ 2 เมตร
2 เมตร 20
น่าจะ2เมตรหน่อยๆ
น่าสิทำคำโรตารี่
น่าจะเท่าโรตารี่2เมตร20ถ้า2เมตร20นี่ใหญ่กว่าฟอร์ด6610แล้วนะครับ6610นี่อยู่ที่2เมตรหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ
2 เมตรเต็ม
ตอนนี้รองรับน้ำมัน
2เมตรไม่เต็มด้วย
B20 นะครับ B20 ก็คือ ดีเซลรุ่นใหม่นะครับ ซึ่ง
มี80
ก็ รุ่นเก่าๆเติมไม่ได้นะครับแต่ถ้ารุ่นนี้เติมได้นะครับ คันเร่งเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครเคยเจอคันเร่งที่อยู่ในยันมาก็คล้ายๆนี่แหละนะครับ <laughs> เอา
โอ้เมาเบีย
จอหมุน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวที่น่าสนใจอยู่ข้างหลังครับ แขนกลาง ก็มีเกลียวอยู่หนึ่งฝั่งนะครับ ใช้มือปรับได้ ได้นะครับ แขนขวา อันนี้ทำมาเหมือนรถฟอร์ดมั้งครับไม่แน่ใจ หมุนได้ครับ แล้วก็ล็อกได้ ไม่ต้องใช้ประแจนะครับ รุ่นเก่านี่หมุนน็อตจนตาเหลือกนะครับ
ก็ไปแสดงหนังได้คนไปเป็นอนุอีนวล
<laughs> ไอ้ยังเกาะ
เจ้าไส้เหม็นเองยังก็
เจ้าไส้เหม็น
ท่องเหม็น
<laughs> ตัวนี้ก็แขนยกนะครับ
เอาควายมาเขาขี้เลยควายเจ้า
สองข้างแขนใหญ่นะครับใหญ่กว่า L50 เยอะเลย
นะครับ
ตัวนี้ก็ PTO นะครับปิดไว้
โอ้เจ้าของไม่ต้องเหม็น
ประมาณนั้นนะครับ ช่วงหลังถือว่าใหญ่พอสมควรครับ มีไฟมาให้หนึ่งหลอด
ไม่มีความจำเป็นไม่ได้ใช้
หนึ่งหลอด
ก็เมื่อขายขึ้นครับ
ครับ
LED
แบบ LED ไม่ใช่ไฟธรรมดา บนไรนะ
หลอดไซ ตัวนี้สูงดีครับ OR O โถงนะครับงวดกับ OR คือกัน นะครับ รุ่นนี้มีเหล็กทวงทั้งหนาครับแสดงว่าตูดนี่หนักพอสมควรนะครับ
คนเฮามันสิเฮ็ดหยังไปมันก็ต้องใส่ปัญหาแล้วมันก็สิเป็นได้
ตูด น่าจะหนักนะครับเหล็
บุกห้างเพิงย่างบ่ได้เพิงกินเลย
กทวงสีก้อนนะครับ
เห็นบ่
แนมอยู่ซื่อ
เห็นเด็กน้อยบ่อีร้อยเอาไม้เห็นนะ
ไม่ใช่สีก้อนนะครับตัวนี้ก็เหล็กนะครับนี่ แท่นนี้นะครับน่าจะหนักอยู่นะครับ
เราก็เมียที่ทางงอ
ใส่มายังกับรุ่น70นะครับ
นะผมบอกว่าไม่คนควรนึงขายขวดละเท่าไหร่ก็บอกมาให้
ครับ เปิดเบิ้งข้างในอีกก่อน
ตัดเงินพอเสียหุ่นตัว
การเปิดข้างในนะครับต้องเอาตะแกรงออกก่อนนะครับ
คันเร่งบ่เรื่องคันเร่งเป็นหยังเขาจะบอกว่าเป็นสายสลิงไว้มันเป็นหยัง
มุนตะแกรงออกก่อน เป็นสายสลิงมันขึ้นยาก
ทั่วบ่ได้ระบบบ่
มันขึ้นยาก
คันสลิงนี่มันอาจจะใต้ได้เนาะ
มันขึ้นยากยังวะ
มันเคลื่อนยาก
เปิดแล้วก็ดึงสลักตรงนี้นะ ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับ ควันยังวะโอ้ควันยาสูบ <laughs> ว่าน้ำโอ้ดันแป๊บเดียวร้อนเลยนะครับ
นึกว่าไฟควัน เรียกว่ารถยังควันอยู่
นี้กรองอากาศนะครับ
เรื่องข้าวรถยังควัน
คนดังสูบยาทั้งหมด
กรองอากาศชั้นนอกชั้นใน
เวลาเปิดเป่านี่มันสูงอีหลีว่ะ
แบตเตอรี่นะครับ น้ำในหม้อพักนะครับ
เขาเจ้าขึ้นที่เพื่อนเนาะ
บ่เลยเปิดเป่า
เครื่องน่าจะบล็อกเดียวกันกับ L50 นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับแต่ว่าเท่าที่อ่านคู่มือมา CC เท่ากันนะครับ
มันเป่าง่ายได้แบบตัวนั้นเปิดเป่าสองตะแกรงข้างหน้าข้อพุ่น
จะทดกันที่ตัวเกียร์มากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ
คนละรุ่น
ว่าเขาก็ปรับสภาพตามคนใส่มาเรื่อยๆแล้วนี่
คือเฮาสไตล์โม
โมเดล
เดลโมเด้งหรือโมเด้งหยังนั่นเพื่อน
โมเดิร์น
โมเดิร์น
จิมาโมเดลอีหยังโมเดลอีหยังนี่ฟิวครับ นี่ฟิวกุญแจแล้วก็ฟิวไฟนะครับนี้น่าจะเป็นฟิวสตาร์ทครับ
แบตเตอรี่ใส่ตัวใดเฮ้ย
แบตเตอรี
ธรรมดานี่
80หรือเปล่า
่น่าจะ80เบิ่งบนใดล่ะ
เรียกว่าหมอ
หัวมันมีแบตเตอรี่
FB
หาพ่อใหญ่จะรุ่นที่เราอยู่
มีห่อวะ
นี่ดิ FB ครับ ครับ ตัวนี้ก็ท่อดูดอากาศนะครับ พัดลม
หมอเท่าไหร่พ่อใหญ่รุ่น หมอเท่าไหร่
ถังน้ำมันเป็นพลาสติกนะครับ
หมอเบอร์หยังรุ่นไหน
มีล็อกเรียบร้อยนะครับ
หมอ100หรือหมอ80
ตัวนี้คือกรองน้ำมันเครื่อง
80 สตาร์ทติดซื้อหน่อย
โอ้ย มันเครื่องเป็นยังไงเนาะ
เครื่องซ้ำเครื่องเฮลิคอปเตอร์
กรองดักน้ำนะครับ ตัวนี้ก็กรองน้ำมันโซล่านะครับ
เอาอีกแล้วไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาอย่างไร
<laughs> อันนี้เป็นกรองไฮดรอลิกครับ
พวกเราให้กินซะบ่เนี่ยเอา
กรองไฮดรอลิก
เครื่องเฮลิคอปเตอร์มันบ่ได้เอาเครื่องขึ้นตึงไงก็มีแต่ลงใต้มาจังซี่
ประมาณนี้ครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับเบาะเป็นเบาะสปริงเด้งได้นะครับ
มีแต่คอยเสียไป
เด้งได้เด้งดี เวลาไถไปก็โยกไปด้วยก็ได้นะครับ
ถังน้ำมันมันก็อยู่ใต้
ร้องเพลง
ร้องเพลงก็โยกทุย
ท้อง
อ่ะ โอ้
กล้องโตเดิมกล้อง
โซ่ข้าง ยาวมากๆนะครับ
มันเพิ่มตัวไหนวะ
จะประมาณนี้นะครับ ถ้า
กล้องฮารุลิกหรือเปล่าไว้ตัวนี้
ตกหล่นตรงไหน
เพื่อน
อ๋อ
กล้องตัวนี้มันออกมาแต่ไหน
กองโซล่า
โซล่าตัวนี้เป็นกล้องน้ำมันเครื่อง
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไม่รู้จะรีวิวตรงไหนนะครับ
โซล่าเขา
ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่เต็มแก้วอันนี้แลนได้แปด แลนได้100 เมตร
ก็
แลน
ลองมาแล้วครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตวิดีโอลง ข้างหลังนะครับ ดันดินเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่รู้เป็นไง
ตรงไหนพ่อใหญ่รุ่นแล้วเบิ่ง
ก็ อารมณ์การขับก็จะประมาณ แรงดีอยู่ครับ เหมือน50ที่แบบว่า หุ่นใหญ่ขึ้น ใช่ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ แรงบิดดีเอาดินไปได้ดี นะครับ ร
เขาบอกเป็นไอ้นางได้ขนาด
อบ smooth ดีนะครับฝาหน้าลง smooth ดีนะครับ รอบก็
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลยครับ
ถีบดีนะครับ เสียงห้าวดีนะครับ สะใจนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับตัวนี้
เข้าใจวิธีสตาร์ทอะไรเงี้ย
เงินสดก็เฉพาะตัวรถก็ 700,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ดาวมา 100,000 นะครับ งวดก็ประมาณเดือนละ 13,000 บาท 84 งวดครับ เหมือนปิกอัพเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็
6 ลิตร
ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ สงสัยประการใดก็ คอมเมนต์ไว้ในช่องแล้วจะมาตอบให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอารถไทยสิ่งสวัสดีครับ
ให้ค่อยแน่คุณรัดเขากล้องคุณเด้อ ไล่เขากล้องคุณ ไป ไปไปซัด
ถึงเลย ถึงอยู่บ่ติดพอดีเลยและดันดินเข้าไปอีกวันติดนี่แหละดันดินเข้าไปอีกวัน ถึง เอาหลัง เอาดินลงก่อน
ไปค่อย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 มันเขามาช่วยเขา
ติด ข้าไม่ได้เป็นไง ดันดินลงอีกดันดินลงอีก ซ้ำมองก้าวแล้วมันมีเจอกับป้า โอ้คุณนี่ได้ยกขึ้นใหม่บ่อน พอตอนนี้
แห้งแห้ง
มันสูงบ่แห้งบ่ได้
มัน
ตัดอยู่ฝั่งนี้
ไปเนี่ยพูดไม่ถึงโต๊ะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขา
เอาบัน ไป
เอาดิ
จำนี่
ดูพี่อันเขาทำอะไรนะฮะ ดูพี่อันทำอะไร ไหนเนี่ยน้อง บอกเขาก็หาเจ็ดมาเนาะลุง ไงแห้งอันนั้นเว้ยหาที่เจ็ด ว่าถ้าบอกข้าวว่าเขาบอกตะกร้านอกออกแล้วนั่นลูกเอาออก
บ่ต้อง
เอาออกเลย
อ่า
เอาออกเลยไปได้ เอาบักข้าวนะไปโยน
อ้วนมันไปไม่ได้หรอก รถแย่ไม่ได้หรอกรถไฟที่เข้า
ไปวะ ไปวะ สนใจเงียบเฉยแล้วคนมารถ ขึ้นไหม ขึ้นไหมทำไมอ่ะ
มันจะรถไถรถเป็นโค้อยู่
มึงจะมึงกับรถเขา
เอาไปทางไหนดิ เอา
ไปหันแล้วไปหันแล้ว เอาออกมันเข้า
โอ้ยกูจะตัดชะยั่วออกอีกแล้วนั่น
ตัด
ตัดให้มันเหลืออยู่สั้นๆเอ้า ตัดออกให้มันเหลือสั้นๆ
ไหน ได้ ไหนไปเที่ยวตรงไหนครับจ้ะ
เอ๊ะ เด้อต้องเป็นไงมึง โอ้
รับไป
โอ้ยมันเป็นอย่างมันขั้นนี้จะไม่ ไปเลย ลงไปเลย
เอาเลย ครับผมเราทำการมาเผาเลย
มันมีบ่ล่ะเว้ย
ไม่ได้
ของใหม่นี่มันดึงนี่เนาะ
ครับเป็นผู้ใดเป็นตามกระแทกผู้ใดออก
เขาต้องคือเรา บอกงานร้องไปบ่ได้ เอาเลยก็เลยออกกับพ่อถอนก้าง เฮ้ยซื้อรถจากไหนบ่เบิ่งหลังคาว่ะ แบบไหนนี่ แบบนี้บ่ผ่านได้นี่
เอามาไว้ในห้อง
นี่บ่
ไม่นั่นไว้กับพ่อตัว ทำไมเลิกทำงานน่ะ ต้องไม่เห็นยังหลังให้ เอาออกไปยังอันเอาออกว่ามันออกมันออกก็ได้แล้ว
ไปเลย ไป ไปเลย ได้ ไป
ตั้งนี่
เอาเลยมาตัด
อย่าไปอย่ามันก็ลงเองมันดอก
ตัดเอาเลยมาตัดออก ไปออกเลย
มาที่บางโลกไม่ได้
โอ้ไปป่าล่ะ แม่งเรื่อง